ขอบคุณนะครับพี่เปียก ถ้าผมตั้งตัวได้เมื่อไหร่ ผมจะรีบเอามาคืนนะครับพี่เปียก
ไม่เป็นไรเสิร์ชมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาใช้หนี้
ครับพี่เปียก
ลุงเสริฐ แล้วลุงจะไปทำงานอะไรที่กรุงเทพล่ะ
ลุงหนูไปกรุงเทพด้วยสิ
แหม จะตามลุงไปกรุงเทพ เอ็งถามผัวเอ็งหรือยัง
ไม่ให้ไป
ลุงก็ยังไม่รู้เลยนะ ว่าจะทำงานอะไร แต่ก็น่าจะรับเหมาก่อสร้างนั่นแหละ
โชคดีนะเสิร์ชถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านเรานะเสิร์ช
ครับพี่เปียก
จะได้มาทานงานบวชจำบิวมัน
แล้วจะบวชเมื่อไหร่ล่ะมิว
เมษายนนี้ผมเกณฑ์ทหาร หลังจากปลดประจำการกลับมาผมก็บวชครับลุง
จัดงานแต่งต่อเลยนะ
ไป เดี๋ยวสายรถในตัวเมืองจะติด
นี่ไปเกณฑ์ทหารห้ามไปจีบลูกสาวผู้พันนะ
แหมตัวเองอะแหละ รอเขาด้วยนะ
รออยู่แล้วแหละ
สัญญา
สัญญา
ลุง
ครับคุณลูกหมู
ลุงไปหาฉันที่ออฟฟิศมาเหรอ ฉันไปตลาดมา
ใช่ครับคุณลูกหมู
มีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าลุง
พอดีลูกชายผมกำลังจะกลับจากทหารเลยอยากจะฝากให้ทำงานที่รีสอร์ทไปก่อนนะครับ
ลุงก็รู้ว่าตอนนี้รีสอร์ทเปลี่ยนมือแล้ว แต่ก็เอาเหอะ ช่วงที่รอเทคโอเวอร์ให้เขามาช่วยลุงก่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณครับคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะลุง
พ่อ
มิว ไม่ต้องมิว มาเหนื่อยๆลุกขึ้นลุกขึ้น
สวัสดีครับคุณลูกหมู
สวัสดีจ้ะ ช่วงนี้ก็มาช่วยพ่อทำงานที่รีสอร์ทก่อนแล้วกันนะ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะ
พ่อ แล้วบีมล่ะ อยู่ที่บ้านเราไหม
บีมเขาอยู่ที่บ้านแม่เขา
พ่อ แล้วทำไมพ่อทำหน้าแบบนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับบีม บีม บีม
พี่มิวมา
เปิด พี่รู้นะบีมอยู่ในนั้น
ไอ้มิว ปิดหน้าต่างเร็ว
บีม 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 พี่รู้นะว่าอยู่ในนั้นน่ะ บีม
กลัวอะไรอ่ะไหนบอกว่าเลิกกันแล้ว
เลิกแล้ว ไอ้มิวแกจะทำอะไร แกนี่
แม่เมียผมอยู่ในนั้น
ใครบอกลูกสาวฉันเป็นเมียแก ยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย
โธ่แม่
ไอ้มิว
บีม
อะไรเนี่ยพี่มิ้วบีมนอนหลับอยู่นะ
พี่กลับมาแล้ว ขอพี่หอมให้หายคิดถึงเลยนะ
อะไรนะพี่มิวพี่มิว อย่า
อะไรอะบีม
ว่าไงมิว
เดียว บีม
คุณเดี่ยวเขาเป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่ตะเปียกพ่อของแกทำงานอยู่ ไม่ไหว้เขาหน่อยเหรอเฮ้ยมิว
บีม พี่ผิดอะไรอะบีม บีม
ไป
บีม บีม
หยุดนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ชีวิตฉันกำลังจะขึ้นสวรรค์ หยุดนะ บอกให้หยุดไง
บีม พี่ขอนะ พี่ขาดบีมไม่ได้
บีม มันขอไม่จัดให้หน่อยเหรอ
ขอเหรอ ได้
ไปบีม เราเข้าเรือนหอกันดีกว่า
ค่ะ
แบบว่าก็เงินมันง้างได้ทุกอย่างอะนะ
บีม
รายชื่อพนักงานที่ลูกหมูส่งให้มีปัญหาเหรอคะท่าน อ๋อ ฮะ จริงเหรอคะท่าน แหม บังเอิญจังเลยนะคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวลูกหมูจัดการให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะหอมแก้มฉันโถยเสื้อที่แกใส่ยังเป็นของแถมอยู่เลย
ยังอีกเจอเจ้านายแล้วแกยังไม่ไหวอีกเหรอ
หรืออยากจะโดนอีกให้มิว
เดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยทำไมต้องทำกันขนาดนี้
อย่ามานับฉันเป็นเพื่อน คนกระจอกอย่างแก ผีก็ไม่ต้องมาเผาเงาก็ไม่ต้องมาเหยียบฉันไม่มีเพื่อนอย่างแก
สวัสดีครับผู้จัดการ
แล้วเมียผู้จัดการล่ะแกไม่ไหว้เหรอ
จริงด้วย ไหว้เมียฉันด้วย
สวัสดีครับ
แล้วฉันล่ะ แม่ยายผู้จัดการแกไม่ไหว้ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
งานแต่งลูกสาวฉันแกอย่าลืมมาด้วยล่ะ มองอะไรตะเปียกแกด้วยเห็นเจ้านายแล้วไม่รู้จักไหว้
จุ๋มเอ้ย คนบ้านเดียวกันแท้ๆทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ฉันไม่ลดตัวลงไปไหว้คังคกหรอกนะ
แกว่าใคร
ลุงว่าพวกเราเหรอ
ฉันว่าพวกคังคกมันวอใครจะรับก็รับไปเถอะ
พี่เดียว
ลุงผมไล่ลุงออก
ไอ้เดียว แม่แกเคยมายืมเงินฉันแกไม่มีสิทธิ์จะมาไล่ฉันออก
คุณเดียว
ถ้าเขาไม่มีความผิดเราไล่เขาออกไม่ได้ครับ
ได้เดี๋ยวฉันจะหาความผิดให้แกเอง
แม่
แกจะทำอะไรยายจุ๋ม
ก็จะทำให้แกโดนไล่ออกไง
อ้าวลุง บกพร่องในหน้าที่นี่นะแบบนี้ตกงานแน่ๆ
ทำอะไรกันอ่ะ
คุณลูกหมู
คุณลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมสระว่ายน้ำเละขนาดนี้
ฝีมือลุงเปียกครับคุณลูกหมูปล่อยให้ขยะลอยเกลื่อนเต็มเลยแบบนี้ต้องไล่ออกนะครับคุณลูกหมู
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าลุงเปียกจะเป็นคนทำ
จริงๆนะครับคุณลูกหมู
ใช่จ้ะพวกเราเป็นพยานได้
ใช่ค่ะหนูเห็นกับตาเลยนะคะ
แต่ถึงเขาจะทำจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาฉันคงว่าอะไรไม่ได้หรอก
หมายความว่าไงครับคุณลูกหมู
คุณลุงคะ
ครับคุณลูกหมู
ลุงรู้จักกับท่านประเสริฐหรือเปล่าคะ
อ๋อเสิร์ชน่ะเหรอรู้จักสิมันเป็นยังไงมั่งล่ะ
ท่านเป็นเจ้าของรีสอร์ทคนใหม่ของที่นี่ค่ะแล้วก็ท่านยังให้ลุงถือหุ้นอีก 50% ด้วยนะคะ ส่วนเธอนะมิว
ครับคุณลูกหมู
เธอได้เป็นผู้จัดการรีสอร์ทคนใหม่ของที่นี่ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
คุณลูกหมูครับแล้วผมนะครับ
เธอน่ะเหรอ ก็คงต้องไปหางานใหม่ทำแล้วแหละ
บีมพี่ตกงานอะทำไงดีบีม
เออมิว ท่านประเสริฐฝากมาบอกว่างานบวชน่ะมาไม่ได้นะแต่ว่างานแต่งมาได้แน่นอน
งานแต่งเหรอ ออกไป บีมมานี่ลูกหมา
แม่ บีม
มิวลูก จะแต่งกับน้องวันไหนดี
ไม่ ถ้าผมจะแต่งงาน เจ้าสาวคนนั้นต้องไม่ใช่ลูกของป้า
พี่มิว
ไปให้พ้นหน้าผมเดี๋ยวนี้
คุณแม่
เดี๋ยวลูกบีม
หยุด ต่างคนต่างไป ชีวิตจะได้ไม่ล่มจมไปมากกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บีมหนูขายไม่ได้แล้วแล้วเราจะเอาอะไรกินล่ะลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่
เฮ้ย สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะคุณแม่ ค่ะ คุณแม่รีบมานะคะ ค่ะแค่นี้แหละค่ะ จัดงานได้หรูหราจริงๆ
ช่วยด้วยค่ะพี่ช่วยหนูด้วย
ช่วยอะไรคะ
ช่วยหนูด้วยค่ะ
อะไรเนี่ย
หายไปไหนเนี่ยวิ่งเร็วจริงๆเลย นี่คุณ
คะ
เห็นเด็กเสื้อสีชมพูวิ่งเข้ามานี้บ้างไหม
ไม่เห็นค่ะฉันยืนอยู่ในนี้ตั้งนานแล้วยังไม่เห็นเด็กคนไหนวิ่งเข้ามาในนี้เลย
แต่ฉันเห็นวิ่งเข้ามาในนี้นะ
นี่คุณฉันบอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิคะที่นี่มันงานแต่งของฉันคุณอย่ามายุ่งวุ่นวายเลยดีกว่าค่ะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจว่าคุณมาป่วนงาน
ตำรวจไม่ต้องไม่ต้อง หายไปไหนของมันนะ
หนูออกมาได้แล้วจ้ะเขาไปแล้ว
ค่ะพี่ ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู
ไม่เป็นไรจ้ะ
พี่สวยเหมือนแม่หนูเลย หนูขอเรียกพี่ว่าแม่ได้ไหมคะ
ได้สิลูกเรียกได้
ค่ะคุณแม่
บีม
คะ
เมื่อกี้เด็กคนนี้เรียกเธอว่าอะไรนะ
อ๋อ เรียกว่าแม่ค่ะปีเตอร์
ตาเถนเรียกว่าแม่นี่ลูกของเธอเหรอบีม
คือ
ปีเตอร์ ยายบีมมันมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณแม่ บีมทำไมคุณถึงไม่บอกผมว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงบริสุทธิ์
ปีเตอร์ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ
ทำไมผมถึงจะพูดไม่ได้ เจ้าสาวในอุดมคติของผมต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยผ่านมือชายมาก่อนแล้วเท่านั้น
ผู้หญิงมีลูกติดแบบนี้แม่รับไม่ได้นะปีเตอร์ย้อมแมวกันชัดๆ
เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วค่ะน้องคนนี้เขา
เขาเป็นลูกของเธอเธอตั้งใจปกปิดเอาไว้นานแล้วใช่ไหมล่ะเธอรอวันที่ฉันไปขอเธอแต่งงานแล้วเธอค่อยมาบอกความจริงแบบนี้กับฉันน่ะเหรอ <laughs> เธอมันก็แค่ผู้หญิงมือสองละบีม
ปีเตอร์ทำไมคุณพูดจาไม่ให้เกียรติแล้วก็ดูถูกผู้หญิงแบบนี้
ลูกชายฉันเขาพูดไม่ให้เกียรติผู้หญิงตรงไหนเขาก็แค่พูดความจริงที่เขารักผู้หญิงอย่างเธอไม่ได้ผู้หญิงคนอื่นปีเตอร์เขาก็ไม่ได้ไปว่านี่
บีมเธอทำตัวเองนะ จะมาโทษว่าฉันใจร้ายไม่ได้
ฉันว่าฉันคิดผิดแล้วแหละที่แต่งงานกับคุณที่จะไปเป็นลูกสะใภ้ของแม่คุณ คนอะไร จิตใจต่ำตมวัดค่าของคนด้วยค่านิยมผิด
อย่ามาพูดจาเอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่นเลยบีมฉันต่างหากที่คิดผิดที่จะเอาผู้หญิงอย่างเธอมาเป็นภรรยา
ปีเตอร์แม่ว่ายกเลิกงานแต่งไปเลยลูกทิ้งมันไปเลย ผู้หญิงอะไรช่างทำเรื่องน่าอายได้ขนาดนี้แม่น่ะรังเกียจมันจริงๆไม่ต้องไปแต่งงานให้เปลืองเงินหรอกลูก
ครับคุณแม่ บีมนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเธออย่ามาเรียกฉันว่าแฟนอีก เราจบกันแค่นี้
พี่ใจเย็นๆนะคะ
ไม่ต้องพูดเธอรีบพาแม่ของเธอกลับไปหาพ่อเธอเลยนะ
ใช่ ถ้าเธอไม่รีบไปฉันจะกินตับเธอนะ
นี่หยุดนะคะถ้าจะสามแค่กับฉันพอเด็กไม่เกี่ยว
<laughs> จ้า ขอโทษด้วยจ้ะที่พูดจากระทบกระทั่งลูกสาวของเธอ ลูกใครใครก็รักอะเนาะ ขนาดลูกชายฉันฉันยังรักมากเลย
บีม หลังจากนี้เธอก็ไม่ต้องมาตามตอแยฉันแล้วนะถ้าฉันจะมีคนใหม่หรือไปคบใคร เธอก็ไม่มีสิทธิ์ห่วงแล้ว เธอเอาเวลาที่จะมาหลอกคนอื่นแต่งงานไปง้อพ่อของลูกเธอดีกว่า ชีวิตเธอจะได้มีประโยชน์มากกว่านี้
ไปกันเถอะลูกเราไปเสนองานกันต่อดีกว่า อุตส่าห์สละเวลามาแต่งงานคิดว่าจะได้เรื่องอะไรบ้างไร้สาระสิ้นดี
ไปครับคุณแม่
ไปลูก
พี่โอเคไหมคะ เป็นเพราะหนูคนเดียวเลย
พี่โอเค ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะไปหนูกลับบ้านเถอะป่านนี้คนที่บ้านเป็นห่วงหนูแล้ว
ค่ะพี่หนูไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะท่านงานของบริษัทเราน่าสนใจไหมคะ
ถ้าท่านประเสริฐเลือกบริษัทของเราบริษัทของท่านจะได้กำไรมหาศาลเลยนะครับ
ฉันยังเลือกไม่ได้หรอก ต้องรออีกบริษัทมาเปรียบเทียบ
อีกบริษัทบริษัทอะไรล่ะครับ
ก็บริษัท
ขอโทษค่ะ ขอโทษที่มาช้าค่ะ
ยายบีม
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
ก็มาเสนองานไง สวัสดีค่ะท่านประเสริฐ
สวัสดีครับคุณบีม เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ ปล่อยมันไปลูก
แค่มันคิดจะมาแข่งกับเรา มันก็คิดผิดแล้ว บริษัทของมันเป็นแค่บริษัทกระจอกกระจอกเงินทุนจดทะเบียนไม่กี่บาท พวกเราชนะขาดลอยอยู่แล้ว
ก็จริงครับคุณแม่ ยังไงพวกเราก็ได้งานนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับท่านประเสริฐ
การเสนองานครั้งนี้ ผมไม่ได้ดูที่ทุนจดทะเบียนบริษัทหรอกครับ ผมดูที่ผลงานมากกว่า
ท่านประเสริฐคะ นี่เอกสารของบริษัทบีมค่ะ
คุณปู่คะคุณแม่หนูมารับแล้วนะคะ
โอเคลูก แล้วมาหาปู่ใหม่นะ
ค่ะคุณปู่
อ้าว หนู
อ้าวพี่คนสวย
หนูรู้จักพี่เขาด้วยเหรอลูก หนูพา
รู้จักค่ะพี่เขาช่วยหนูจับคนร้าย
ขอบคุณนะครับที่ช่วยหลานผมไว้
ไม่เป็นไรค่ะท่าน
คุณปู่คะหนูกลัวค่ะ
เกิดอะไรขึ้น หนูกลัวอะไรลูกหนูพา
คุณปู่คะสองคนนี้ใจร้ายค่ะ
ไม่ต้องพูด เธอรีบพาแม่ของเธอกลับไปหาพ่อเธอเลยนะ
ใช่ ถ้าเธอไม่รีบไปฉันจะกินตับเธอนะ ท่านคะฟังพวกเราอธิบายก่อนนะคะ
พวกเราขอโทษนะครับ พวกเราไม่รู้จริงๆว่าเป็นหลานของท่าน
ผมไม่ฟัง กล้าพูดจาแบบนี้กับหลานรักผมเหรอ ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้
ท่านคะ
ไป
ไปแล้วค่ะ
บีม
ไม่ต้องมาเรียกฉัน ไป
ไปพีเตอร์ไปเลย ทำไมสิ้นปีแล้วเรายังเสนองานไม่ได้เลยสักงานลูก
ผมไม่รู้กันคุณแม่ ไปกันครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก